สวัสดีครับทุกคนพอดีพี่แบนเจอในเน็ตนะครับเขาบอกว่านะครับว่าถ้าเกิดเราสบู่นะครับมาผสมน้ำนะครับเราสามารถทำความสะอาดเบาะนี้ได้นะครับโดยการเอาแปรงสีฟันนะครับไปขัดนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์นะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับยังไม่เชื่อนะครับพี่อันเป็นคนที่จะไม่เชื่อนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้ทดลองนะครับโอเคครับเนี่ยคือสภาพเบาะพี่อันนะครับเดี๋ยวพี่อันให้ดูนะครับก่อนที่พี่อันจะขัดนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนอันนี้นะครับก็คือสภาพนะครับก่อนที่พี่อันจะลงมือขัดนะครับอ่ะเราก็มาดูกันนะว่านี่สภาพนะครับเบาะโซฟาของเราเป็นยังไงบ้างนะครับปึ๊บอ่าดูก่อนนะจ๊ะ เราต้องทำการทดสอบที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่ว่าเราอ่านอะไรเจออะไรเราเชื่อนะครับเราต้องต้องมีการทดลองนะครับตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้จะอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับอืมเบาะก็ประมาณนี้จ้ะ ไม่ได้ทำความสะอาดมาสักระยะหนึ่งนะครับเราก็ไปอ่านเจอในเน็ตนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถทำความสะอาดได้นะไม่ต้องเสียเงินไปซื้อน้ำยาด้วยนะครับใช้แค่ ที่เป็นอะไรครับ สบู่นะครับผสมกับน้ำกันเองโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นลองกันเลย อ่ะโอเคครับทุกคนพี่จะลงมือขัดแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนพี่ก็ขัดเสร็จแล้วนะครับสรุปว่ามัน work นะครับสูตรนี้มัน work เฮ้ยซึ่งแบบไม่คิดว่ามันจะ work นะเพราะเมื่อก่อนนะครับเราใช้ไปแล้วไอ้นี่ไอ้ที่ฉีดนะครับของโซฟาแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับซึ่งมันค่อนข้างจะราคาแพงนะครับแต่ว่าพอเรามาประยุกต์นะครับใช้สบู่เหลวเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับอ่ะพี่ลืมบอกปริมาณครับอย่างแรกนะครับไอ้นี่คือขนาดของกล่องข้าวเซเว่นนะครับคุณเทน้ำลงไปหนึ่งในแปดนะครับจากนั้นนะครับก็ใช้สบู่เหลวนะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็คือว่าหนึ่งในแปดเท่ากันนะครับลงแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็ เนี่ย ปึ๊บนะครับ เช็ดเช็ดไปตรงที่มันเป็นรอยดำเฮ้ยมันออกดีนะครับมันออกดีโอเคครับสูตรนี้ก็ถือว่า work นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับในอินเทอร์เน็ตที่ไม่หลอกนะเพราะมีบางสูตรมันหลอกนะเบี้ยเคยทำมาหลายสูตรนะแต่สูตรนี้ไม่หลอกก็ถือว่าทำได้ดีครับโอเคครับที่คนจบคลิปนี้แต่เป็นคนนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ